สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ ครูแพรก็มีคำศัพท์วันเป็นภาษาอังกฤษมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันด้วยนะคะ Day of the week วันในหนึ่งสัปดาห์ Sunday S U N D A Y Sunday วันอาทิตย์ Monday M O N D A Y Monday วันจันทร์ Tuesday T U E S D A Y Tuesday วันอังคาร Wednesday W E D N E S D A Y Wednesday วันพุธ Thursday T H U R S D A Y Thursday วันพฤหัสบดี Friday F R I D A Y Friday วันศุกร์ Saturday S A T U R D A Y Saturday วันเสาร์ ทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ Day of the week Sunday วันอาทิตย์ Monday วันจันทร์ Tuesday วันอังคาร Wednesday วันพุธ Thursday วันพฤหัสบดี Friday วันศุกร์ Saturday วันเสาร์ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ